วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าคำศัพท์ในบ้านมีอะไรบ้างนะคะ
House.
บ้าน
Window.
หน้าต่าง
Hanger.
ไม้แขวนเสื้อ
Calendar.
ปฏิทิน
Desk.
โต๊ะทำงาน
Air conditioner.
เครื่องปรับอากาศ
Bed.
เตียง
Clothes.
เสื้อผ้า
Pillow.
หมอน
Alarm clock.
นาฬิกาปลุก
Ladder.
บันได
Book.
หนังสือ
Door.
ประตู
Roof.
หลังคา
Doll.
ตุ๊กตา
Pajamas.
ชุดนอน
Room.
ห้อง
Shelf.
ชั้นวางของ
Bedroom.
ห้องนอน
Attic.
ห้องใต้หลังคา
Sheet.
ผ้าปูที่นอน
Blanket.
ผ้าห่ม
Lamp.
โคมไฟ
Garage.
โรงรถ
Chimney.
ปล่องไฟ คลิปนี้จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ